สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆและผู้ปกครองห้องเรียนออนไลน์แผนกบกพร่องทางสติปัญญานะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะมาพบกับครู
โอเติ้ล
เติ้ลแล้วก็ครูแป้งแล้วก็น้องๆนะคะ
แป้ง
กับการสาธิตนะคะ เป็นวิดีโอสาธิตการสอนวันนี้เราจะทำกิจกรรม
ครับ
ฐานนะคะ เป็นฐานบูรณาการการเคลื่อนไหวนะคะ โดยใช้กิจกรรมนะคะ แต่ละทักษะมาบูรณาการนะคะ อย่างแรกก็คือทักษะการกระโดดนะคะสองก็คือการรับรู้สีแล้วก็จำนวนนะคะ การกระโดดเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยวางแผนการเคลื่อนไหวนะคะ การลอด
ใช่การลอดสะพาน
สะพานโค้งนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการ
ตกปลา
ตกปลานะคะ ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมที่มีเป้าหมายนะคะ เด็กๆจะได้ บูรณาการทั้งทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กนะคะทักษะการแสดงออกทางภาษานะคะ
วิชาการ
แล้วก็สุดท้ายก็คือ ขี่ม้านะคะกลับมานะคะ เป็นการให้อาหารสมองด้วยนะคะ ตอนเช้าที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำไปทำให้เด็กๆสร้างฐานให้เด็กที่บ้านได้นะคะ อุปกรณ์เราก็มีตามนี้นะคะ วิธีการเล่นเดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยนะคะ ไอติมสวัสดีจ้าวันนี้ชุดสาธิตของเราน้องไอติมี
ไอติม สวัสด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสาธิตกันเลยนะคะ โดยครูเติ้ลอ่ะ
ให้ไอติมกระโดดแล้วนับเลขด้วย โอเคไหมคะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ย่อ
หนึ่ง สอง สามกระโดดสองขาพร้อมกันย่อ อ่าในกรณีที่เด็กทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วย
สี่ กระโดดกระโดดอ่ะสี่แล้วก็ย่อเข่าย่อ
ช่วยประคองนะคะได้อ่ะย่อ
ห้าอ่า
ห้านะคะอ่ะเสร็จแล้ว
คานก้มลงไป
คลานลูกอ่ะสี่ขาอ่ะสี่ขาเออ รอดนะคะ เด็กๆจะได้ วางแผนการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายด้วยอ่ะมาถึงฐานสุดท้ายนะคะกิจกรรมตกปลานะคะผู้ปกครองอาจจะสามารถ
ตกปลา ไอติม
บอกคำสั่งนะคะ
ตกปลาหมึก อ่ะปลาหมึกอยู่ไหน
อันนี้นักเรียนก็จะได้รู้นะคะ ชนิดสัตว์ชื่อสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะนะคะ
อ่าได้หรือยังคะ
ของสัตว์ ไอติมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวอะไร ปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึ
ตกใส่นี้อ่าเสร็จ
ก ปลาหมึกสีอะไรคะ
สีอะไร
สี
สี
โอเค
สีชมพูอ่าเสร็จแล้วเอาเบ็ดไว้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็ไปต่อกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เด็กๆได้
ขี่ม้า
ทำตามกระบวนการหรือขั้นตอนนะคะจนเสร็จกิจกรรมนะคะอ่ะขี่ม้าไปแปะมือเพื่อนนะคะนี้เด็กๆก็จะได้รับรู้คำสั่งการทำงานตามคำสั่งอ่ะเฮียลุกขึ้น
ขี่ม้าไหนอ่ะไปทางไปหาเลียแปะมือเลียโอเคไหม เลียลุกขึ้น อึ๊บอ่ะแปะมือ
อ่ะแปะมือ
แปะมือ
แปะมือ อ่ะ
หนึ่งสองสามโอเค
ในกรณีที่เด็กนะคะเฉื่อยหรือว่าไม่ alert นะคะ
กระโดด
กิจกรรมฐานเหล่านี้จะช่วยให้
หนึ่งสองสามอึ๊บ
เขาตื่นตัวมากขึ้นนะคะ
หนึ่งสองสาม สอง
สองพูดด้วยสอง
สองอ่ะกระโดดหนึ่งสองสาม
สาม
สาม
สามอ่ะต่อมาหนึ่งสองสามอึ๊บสี่
สามกระโดดหนึ่ง สี่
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 สี่ สี่อ่ะสี่ต่อมา
กระโดด
อึ๊บ
ย่อ
ย่อ
อึ๊บ
อ่ะห้า อ่ะอ่ะต่อมาคลานคลาน
มาเร็วเร็วเทีย
คลานแล้วก็ลอด
สู้ เร็วเร็วเร็ว
โอ้อาคลานเร็ว
เร็ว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 ไปไปไป
อ่ะผู้ปกครองสามารถกระตุ้นให้น้องทำกิจกรรมก็ได้นะคะอ่ะ ผ่านไปต่อมา
เทีย ตกเตา
เตาเทย่าจับ
ไหนเตาไหน
จับ อ่ะตกเตาค่ะเตาไหนเตาชี้เตาก่อน
เตา เตาชี้ ชี้ที่เตาอยู่ไหนเตา
เตาอยู่ไหนหาเตา นี่จ้ะนี่เตา
เตา อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
ใช้มือเดียว
อ่ะอันนี้ก็คือฝึกประสานสัมพันธ์มือตานะคะ
หนึ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
นอกจากรับคำสั่งแล้วนะคะ
เย้เอ้า เบาเบาเบา
อ่ะ
อ่า เย
ช้าๆนะคะ
้
อ่ะอันนี้ตัวอะไรเต่า
เต่าสี
อ่ะเต่าสีอะไรเขียวอ่ะไปขี่ มากลับไปนะคะค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิดีโอการสาธิตนะคะทักษะบูรณาการการเคลื่อนไหวนะคะผู้ปกครอง
ไป
สามารถนำไปจัดฐานที่บ้านให้เด็กๆได้นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็กระตุ้นให้อาหารสมองนะคะ
เดี๋ยว มาเร็ว
แล้วก็เด็กๆก็เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วผู้ปกครองก็อย่าลืมให้คำชมหรือแรงเสริมนะคะสำหรับวันนี้วิดีโอสาธิตกิจกรรมฐานบูรณาการของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูว่ามีกิจกรรมอะไรมาให้ผู้ปกครองนะคะสอนน้องขณะอยู่ที่บ้านอ่ะสำหรับวันนี้ครูแป้งแล้วก็ครูเตอร์แล้วก็เด็กๆต้องลาไปก่อนนะคะเด็กๆทำไงกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบา
เดี๋ยว โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
ย
ย